ฏิบัติของหลวงปู่ขาวเนี่ยคือการเดินจงกรมครับ ตรงด้านขวาตรงนั้นเนี่ยตรงที่เฮียชนะโชติกำลังนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย location นั้นเลยนะฮะเฮียไม่ต้องหันไปมองข้างหลัง ตรงที่เฮียนั่งเนี่ยตรงนั้นเป็นทางเดินจงกรมหลวงปู่ครับ คือท่านบันทึกไว้ชัดเจนมากว่าเมื่อท่าน ฉันเมื่อท่านรับบาตรเสร็จแล้ว ท่านฉันอาหารเสร็จนะฮะท่านทำความสะอาดบาตรเรียบร้อยท่านเดินจงกรม เดินจงกรมแล้วก็พักแป๊บหนึ่งช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเดินจงกรม นะครับแล้วก็ส่งน้ำช่วงเย็น หลังจากส่งน้ำเสร็จเดินจงกรม เดินจงกรมเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิ คือผมจะเรียนว่าคือแต่อันนี้แล้วแต่พ่อแม่ครูอาจารย์หลายๆองค์อาจจะไม่เหมือนกัน แต่เผอิญเราก็พยายามค้นหาว่าองค์ไหนบ้างที่ชอบเดินจงกรมหลวงปู่ขาวอนาลโย นะครับ แล้วก็ หลวงปู่ลีถาวโร มีใครได้ไปกราบครับล่าสุดที่พิษณุโลกครับ จริงๆมีหลายคนไปนะครับอย่าบอกว่าลืม หลวงปู่ลีท่านเดินจงกรมจนท่านลอยได้ ตอนนี้ท่านอายุ 98 หรือ 99 ท่านเป็นหลานหลวงปู่ขาวอนาลโย นะฮะก็เลยจะเล่าถึงปฏิปทาของพ่อแม่ครูอาจารย์เผื่อว่ามันจะได้เป็นกำลังใจในการปฏิบัติให้กับเราด้วยครับ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าทุกท่านจะต้องเดินนะครับเราถนัดนั่งเรานั่งก็ได้ เราเดินก็เดินก็ได้ แต่ว่าผมก็แค่จะให้เห็นตัวอย่างว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านเน้นการเดินจงกรมเนี่ยมีรูปใดบ้าง นะครับ ก็เป็นอิริยาบถของการปฏิบัติที่ดี ถูกไหมฮะดูหน้าตาทุกท่านแล้วมุ่งมั่นมากเลย จะเดินกันใช่ไหมครับ ทีนี้ องค์กลางหลวงปู่มั่นครับผม หลวงปู่มั่นครับ หลวงปู่มั่น หลวงปู่ขาว แล้วก็หลวงปู่แหวน ท่านเป็นต้นสายเนี่ยนะฮะต้นสายก็จะมีหลวงปู่ดุลอตุโล หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่แหวนอดีตชาติก็คือพระบิดาของรัชกาลที่ 9 อดีตชาติท่านผูกพันกัน ท่านถึงลงมาช่วยเวลาที่พระเจ้าอยู่หัวมาบำเพ็ญบารมีที่นี่นะฮะถ้าเราลองย้อนกลับไป 60 กว่าปีก่อนเนี่ยไม่มีโทรศัพท์นะครับ แล้วท่านหากันเจอได้ไงฮะท่านเจอหมดเลยนะฮะ แล้วชัดยิ่งกว่าระบบ GPS กดแล้วแบบแม่นมากแล้วไม่หลงเลยนะฮะท่านมาได้ มาได้ยังไงครับ อันนี้ก็คือว่าจิตของท่านน่ะที่ท่านสื่อถึงกัน ใช่ไหมครับ แล้วผมก็ขอเล่านิดนึงว่า มันก็มี background นิดหน่อยแต่ผมจะตัดตรงนั้นไป ก็คือว่า มันก็มีประเด็นบางประเด็นในเรื่องของวัดถ้ำกลองเพลเนี่ย ซึ่งก็